สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเราในรายการ
แก้มป่องน่ารัก Channel
เดี๋ยว สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเราในรายการ
แก้มป่องน่ารัก Channel
วันนี้จะมาทำกองขนมที่แสนรก อันนี้กินไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตหาซื้อได้ที่
เซเว่นอีเลฟเว่น
นั่นเองทุกสาขา อันนี้จะเป็นหมากฝรั่ง เดี๋ยวค่อยแกะทีหลัง อันนี้คือเลนะคะ
เดี๋ยวค่อยแกะที่ดูขอเดี๋ยวค่อยแกะให้ดูทีหลัง
อันนี้เลนะคะ อันนี้เป็นโบโลน่านะคะ เรามาดูกันเลยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะคะ เอามา เอามาของพี่ โอเค มาแกะกันเลย
แล้วของพี่มันนี่น้องจะเปิดให้ไหม
ฝากก่อน ฝากเอาไปทิ้งก่อน ฝากเอาไปทิ้งก่อน
โอ้โห
นี่มันคือ
เอาใส่กล่องไว้ก่อนนะ
มันคือเม็ดแบบนี้ค่ะ
โอ้มันเม็ดช็อกโกแลตตัวเนี้ย
ได้ไง
อร่อยป่ะ
ฮะ
อร่อยป่ะ
กินดิ พี่ให้ เอาไหม
ลองชิม ไม่มีหลายสีเลยเหรอ
อืม
น้องขอสีฟ้า นี่ได้สีฟ้าแล้วอะ
ให้ อร่อยไหม
ช็อกโกแลต
อร่อยไหม เอาไปทิ้งนี่พี่ไม่ชอบอะโอเคมารีวิวต่อก่อน โอเค แล้วก็ทำการกินไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ กินหมดแล้ว เอาไปทิ้งแล้ว
อันต่อไปก็นี่เลยค่ะ เล่ นี่ค่ะ แฮมโบโลน่านะคะ หาซื้อได้ทุกที่ แม้กระทั่ง
เป็นของ CP เลยอะ
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
CP
นี่นะคะ ค่ะ บีบีบูบูแล้วก็บายบาย อย่าลืมกด
ไลค์
ซับ
ตะไคร้ทางด้านล่างคลิปนี้เลย ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาได้พวกเราจะไปช่วยนะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย